อ่าเปิดไมค์ เชิญค่ะอาเปิดไมค์ก่อนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พอดียังไม่ได้เตรียมตัวเลยค่ะถึงแล้ว ขอโทษค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์หมอเขียว ค่ะ แล้วก็คุณรู้ทุกท่านค่ะ หนูอรทัย สุทธิเสนค่ะ อยู่อายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หนูจะมาส่งการบ้านค่ะ ไม่ไม่เคยได้ส่งค่ะไม่ค่อยได้ส่ง ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่บ้านค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
อยู่ศรีสะเกษค่ะ
อ๋ออยู่ศรีสะเกษค่ะ เป็นยังไงศรีสะเกษอากาศช่วงเนี้ย
ค่ะ ค่ะดีค่ะก็มีลมค่ะ ฝนไม่ตกแต่ลมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ทำนาทำนาหรือเปล่าคะ
ค่ะทำนาค่ะวันนี้ก็ไปหว่านกล้าพอดีให้พ่อบ้านไปก่อนหนูยังไม่ได้ไปเพราะว่าจะส่งการบ้านก่อนเดี๋ยวรอก่อนเมื่อเช้านี้เห็นเยอะ
อ๋อ ค่ะ เตรียมเตรียมส่งการบ้าน
เห็นยกมือกันเยอะก็เลยยังไม่ได้ส่งเพราะว่างานก็ยังไม่เสร็จก็เลยว่าเออเดี๋ยวใจเย็นๆก็ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวก็ได้ส่งถ้ามันจะได้ส่งก็ได้ส่งอ่ะหนูว่าอย่างนี้พอดีหนูก็กดไปเออไม่เยอะแล้ว
อืม อืม
พอดีว่าจะไปนากินข้าวเที่ยงเสร็จจะไป
ค่ะ ค่ะ ว่าจะส่งว่ายังไงคะ
ก็เลย
การบ้านที่จะส่งว่ายังไงเอ่ย
ค่ะก็จะส่งการบ้านค่ะ เอ่อหนูเรียน แพทย์แผนไทยค้ำจุนโลกอะค่ะ ก็หกเดือนค่ะก็อยู่รุ่นรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นที่หนึ่งแล้วก็อริยปริญญาตรี รุ่นแรกด้วยค่ะปีแรก ค่ะ ก็ก็ยังไม่เก่งค่ะก็เพิ่งก็เพิ่งจะเรียนค่ะ <laughs> ก็ยังไม่เก่ง ก็จะจะส่งการบ้านเรื่องทุกข์หายฉับพลันนะคะ พอดีจะเล่าให้ฟังว่า <laughs> ปวดฟันนะคะ พอดีเป็นฟันผุ ปวดฟันแล้วเหงือกมันบวม ปวดไม่รู้จะทำยังไง แล้วทำไมมันปวดฟันแล้วจะรักษายังไงเนาะก็คิด ก็ให้มันปวดไปอยู่พักหนึ่งว่าเออพอมันนอน ก็ไปนอนก็คิดได้เออมันปวดฟันจะทำยังไงเอ๊ะเราเรียนอยู่นะเราเรียนอยู่นะเพราะว่าอย่างนี้ยาก็มีนะ แล้วเราก็ทำ ไอ้ยายาเขียวนะคะ หอมระเหยเราก็ทำอยู่เออเราลองเอามาใช้ดูสิทำไมเราปล่อยให้มันปวดอยู่ได้เราลองดูสิก็บอกตัวเองอย่างนี้ <laughs> ก็เลยหนูก็เลยเอาลองมาใส่ดู พอใส่แล้วสักพักหนึ่งเอ๊ะ ทำไมมันไม่ปวดล่ะหนูว่าอย่างนี้เอ๊ะทำไมมันไม่ปวดก็เลยปล่อยลืมไปเลยค่ะลืมไปเลยว่าทำไมไม่ปวดก็ลืมไปว่าเรายังปวดฟันอยู่ก็ทำงานลืมเพลินไปเอ๊ะพอมาทีนี้อ้าวมันไม่บวมแล้วนี่อ้าวมันหายแล้วนี่หนูว่าอย่างนี้โอ้ดีใจดีใจที่ว่าหายปวดฟันนะคะก็เลยอยากให้ <laughs> อยากเล่าให้ฟังแค่นี้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
อ๋อนี่ทุกข์กายหายฉับพลันจากวัตถุเลยนะวัตถุน้ำมันเขียวเหรอคะน้ำมันเขียวมาทานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำมันเขียวที่เราสกัดเองนะคะคุณรู้
ค่ะ ทำยังไงบ้างคะทำเองเนี่ย
ก็มีสมุนไพรหลายตัวนะคะที่ท่านอาจารย์บอกว่ามีย่านางมีใบเตยมี เอ่ออะไรอะ วอเตอร์เคสแล้วก็อะไรโกฐจุฬาลัมพา แล้วก็มี อะไรใบหนาด ใบยูคา
อืม อืม
ค่ะก็หลายอยู่ค่ะ <laughs> ใส่เยอะค่ะ สมุนไพรก็มีสะระแหน่อะไรพวกนี้นะคะพวกที่หอมระเหยนะคะ ก็เอามาใส่ ก็มีสมุนไพรหลายตัว ไม่ได้จดไว้ก็เลยจำไม่หมด
อ๋อสมุนไพรหลายตัวนี้แล้วเอามาทำยังไงต่อคะ
ค่ะ ก็จะเอามาหั่นหั่นให้เป็นฝอยๆแล้วก็จะมาคั่วนะคะ ก็เอามา
ค่ะ
เปิดไฟเบาๆแล้วก็มาคั่วให้น้ำมันออกก็ใช้น้ำน้ำมันไอ้นั่นนะคะมาทำเป็นน้ำน้ำมันมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
ค่ะเอาน้ำมันมะพร้าวมาใส่แล้วก็เอาสมุนไพรใส่แล้วก็ทำทั้งวันละค่ะก็จะได้น้ำยามาอีกกระปุกหนึ่ง
เอาเอามาเหมือนเหมือนทอดน้ำมันมะพร้าวใช่ไหมคะ
ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ให้น้ำมันร้อนนะคะไม่ได้ทอดอย่างนั้นเพราะว่าให้ก็เอาใส่พร้อมกันเลยก็ค่อยๆคั่วไปให้มันเดือดค่อยๆค่อยๆให้น้ำมันมันระเหยนะคะให้มันออกค่อยๆทำไปอย่างนั้นนะคะ
อืม
ไม่รู้ว่าถูกสูตรหรือเปล่า
โอ้ถ้ามันเป็นยารักษาหายนี่ถูกแน่นอนเลยค่ะ ค่ะเอาเอามารักษาโรคได้นะคะเอามารักษาโรคได้เป็นการ
ค่ะ รู้สึกว่าก็ตัวเองเป็น
ทำเอาเอง
ตัวเองเป็นเป็นหนูลองยานะคะก็ทำทำอะไรก็มาลองไว้ก่อนก็ตัวเองทำก่อน <laughs> พอทำได้แล้วทีนี้ หนูก็จะ คันไหนเป็นอะไรคันมาอะไรมานี่ปวดมานี่หนูก็จะให้เขาใช้ว่านี่ดีดีนะยานี่ดีลองดูสิหนูทำมาแล้วนี่หนูทำงานปวดเอวปวดขาหนูทำมาแล้วหนูว่าอย่างนี้หนูก็เอามาทาของหนู พอทา มันก็หายนะคะหายสับพลันเลยนะพอทำแล้วรู้สึกหายปวด ที่เราทำงานหนักๆก้มๆเงยๆนะคะเพราะว่าหนูจะทำถอนมันถอนกล้าดำนานี่ค่ะเพราะว่าจะทำอาชีพทำนาแบบว่า เอ่อ ทำเป็นนาชีวภาพนะคะ
ค่ะ
ค่ะปลอดสารค่ะก็จะส่วนมากก็จะทำเอง
ค่ะ
พวกชาวบ้านเขาจะว่าทำไมขยันอย่างนี้โอ้ยมันกินแล้วมันสบายใจดีหนูก็จะพูดอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ก็ดีนะคะทำได้เองก็ดีแต่ก็ได้แบ่งปันนะคะพี่น้องเขาทำเขาก็เขาได้ไปไปทาไปอะไรเขาก็ว่าหายปวดนะคะก็ดีนะคะ รู้แต่ว่ามันดี
เป็น เราจะใช้สมุนไพรกับกับน้ำมันมะพร้าวสองอย่างเองใช่ไหมคะแต่สมุนไพรหลายชนิดใช่ไหมคะแต่ถ้าใช้คำว่าคั่วแต่ว่าถ้ามันมีน้ำมันด้วยมันก็ไม่น่าจะเรียกคั่วนะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
มันมีน้ำมันที่จะมาสกัดเอาตัวสมุนไพรออกแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นการทอดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าไม่ถึงกับเป็นการทอดที่ว่าน้ำมันเยอะๆก็คือใส่น้ำมันไม่เยอะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ความร้อนไม่เยอะด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะจะได้เป็นความรู้ให้พี่น้องว่าก็คือการมีสมุนไพรอะไร ที่เราประเมินว่าเรารู้ว่าตัวนี้มีประโยชน์นั่นแหละเอามารวมๆกันได้ที่เอาอรไทยใช้ก็มีทั้งร้อนทั้งเย็นแล้วก็ที่เป็นแบบหอมระเหยนะคะ
ค่ะ
ที่เอามารวมกันมันกลิ่นหอมไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็หอมมันอ่อนๆนะคะ ก็จะหอมใบเตยอ่อนๆแล้วก็ใบหนาดนะคะมันจะมีกลิ่นเพราะว่าเราจะใส่สะระแหน่ด้วย
อืม ค่ะ อืมมีกลิ่นมิ้นท์กลิ่นสะระแหน่ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กลิ่นเปปเปอร์มินต์ด้วย ค่ะ ฟังดูคือเป็นวิธีพึ่งตนเองที่ใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นของท่านจริงๆแล้วก็สามารถทำเอาเองได้แล้วยังแบ่งปันดูแลตนเองเอามาใช้กับตนเองก็ได้ผลดีนะคะแล้วก็ช่วยช่วยคนอื่นได้ด้วยแบ่งปันไปได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ยังมีอีกนะคะคุณลุง <laughs> จะเล่าให้ฟังว่า ผมมันจะงอกใช่ไหมคะมันคันคันคันนะคันหัวมากเลย
อืม
ไม่รู้จะเอายาอะไรทาทีแรกหนูก็คิดว่า จะไปซื้อยาเพราะว่า ไปซื้อมาย้อมผมนะคะเอออาจารย์บอกว่ามันเป็นพิษนี่มันเป็นสารเคมีมาย้อมผมไม่ได้
อืม
อาจารย์เคยฟังอาจารย์หมอท่านพูดนะคะเพราะว่าหนูจะฟังธรรมตลอดนะคะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้หนูก็เลยลองใช้ดู มันคันหนูก็จะเอามาใส่ขวดแล้วมันจะเป็นขวดที่ลื่นๆนะคะหนูก็จะเอามาใส่ขวดยาเขียวนะคะก็จะถูถูถูหัวนี่ถูถูทั่วถูทั่วมันคัน มันก็จะเย็นแบบสบายนะคะมันจะหอมด้วยรู้สึกตัวเองสดชื่นมากเลยค่ะ
อืม
<laughs> ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งหนูลืมไปเลยว่าพอมาดูหัวน่ะ มาดูหัวตัวเองผมไม่ขาวแล้วนี่ผมก็ไม่งอกนะคะมันก็ จางๆอู้ดีจังเลยเนอะว่านี่ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่า คันก็ไม่คันเท่าไหร่ค่ะแล้วมันก็หายงอกด้วยเพราะปกติจะสระผมก็จะใช้แต่ไอ้น้ำไอ้มะกรูดนะคะไม่ได้ใช้พวกสารเคมีพวกยาสระผมอะไรพวกนี้หนูก็จะไม่ใช้ เพราะว่าใช้ตัวนี้มันจะดี <laughs> แต่ผมก็ดีนะคะก็ลื่นดี
ค่ะ อ้าวนั่นก็เป็นเป็นวิธีใช้ยาที่ผลิตมานะคะได้ประโยชน์อีกวิธีหนึ่งแก้คันศีรษะแล้วก็ทำให้
ค่ะ
คุณภาพผมดีด้วย
ค่ะผมไม่งอกค่ะ
ออกช้าลงอย่างนี้นะคะค่ะโอเค
ค่ะผมงอกเต็มหัวเลยหนูงงเอ๊ะมันจะหกสิบผมจะงอกแล้วป่ะนี่หนูก็ว่าไม่น่าเลยนะยังไม่แก่นะก็ว่าตัวเอง
ค่ะ <laughs>
<laughs> คุยกับตัวเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะหายตื่นเต้นหรือเปล่า
<laughs> ก็ยังไม่หายเท่าไหร่ค่ะเพราะเพิ่งไม่ไม่นั่นนะคะ ก็หายตื่นเต้นแล้วค่ะดีค่ะ
อืม ค่ะเนาะได้เรา เรา ดีจังเลยการที่มีออนไลน์แบบนี้นะพี่น้องอยู่บ้านเนี่ยอยู่ศรีสะเกษยังมาคุยกันได้นะคะอยู่ที่ไหนที่ไหนก็คุยกันได้นะ
ค่ะหนูดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะอาอรไทยอยู่บ้านก็ได้ฟังหมู่นะได้ได้ฟังหมู่แล้วก็ได้ประโยชน์จากการ
ค่ะ
ฟังแล้วก็เอาไปทำตามด้วยนะคะพึ่งตนเองได้ใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นเป็นหลักในการดูแล
ค่ะ ค่ะ มีเยอะค่ะสมุนไพรที่บ้านมีเยอะพอมาเรียนแล้วรู้โอ้ยมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยที่บ้านมีแต่ยายายาพวกไผ่น้ำไผ่อะไรพวกนี้มีแก้มะเร็งแก้อะไรที่อาจารย์บอกที่มีโรคอะไรอะไรโอ้อันนี้ก็แก้โรคได้อันนี้ก็แก้โรคได้มีแต่ยาไม่ได้เอาทิ้งเลยนี่ <laughs> ดูแลเลยค่ะ ก็มีมีเยอะค่ะหน้าบ้านนี่ปลูกไว้เต็มหมดเลย <laughs> ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะ
ค่ะโอกาสต่อไปมาส่งการบ้านใหม่นะคะตอนนี้มาส่งขอจบเลยคะ
ค่ะจะขอจบได้ไหมคะ
อ่าขอจบได้ค่ะแต่ก็ต้องมีมีคีย์ข้อมูลลงใน ในอ่าระบบ ที่เป็น Google Form ด้วยนะคะ
ค่ะ จะทำยังไงเนาะเนี่ยทำก็ไม่เป็น
อ่า เอ่อทำยังไงเนาะเดี๋ยวจะ อยู่ในห้องไลน์อะไรคะห้องไลน์ชื่ออะไรบ้าง
เอ่อตอนนี้หนูอยู่ก็ที่เข้านี่ก็ของแพทย์แผนไทยเนาะ แพทย์
แพทย์แผนไทยใช่ไหมคะห้องห้องเตรียมแพทย์แผนไทยหรือเปล่าคะ
พิมพ์ใหญ่นะคะ ห้องใหญ่เลยค่ะแพทย์แผนไทย แล้วเข้าไปในซุงเลยค่ะ
แพทย์แผนไทยเดี๋ยวนะคะเพราะว่าขอขอ เคลียร์ก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่า เอ่อ มันมี คำว่าแพทย์แผนไทยมีเตรียมอบรมแพทย์แผนไทย ห้องแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกรุ่นที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อยู่ห้องนี้นะคะจะได้ส่งไปให้ถูก
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่น้องช่วยส่งส่ง Google Form ค่ะ เข้าไปในห้องนี้หน่อยนะคะมีท่านใดมีไฟล์ เดี๋ยวพี่นกน่าจะเอื้อได้เดี๋ยวรู้ห้องแล้วเดี๋ยวส่งไปให้อาอรไทยค่อยดูในนั้นนะคะแล้วก็กดเข้าไปถ้าพิมพ์ได้ก็พิมพ์ในนั้นพิมพ์ไม่ได้ก็บอกข้อมูลในนั้นนะในห้องนั้นว่าพิมพ์ไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ขอบคุณออนไลน์ทำให้ได้เจอพี่น้องอยู่ทุกที่จริงๆค่ะ ขอเชิญท่านต่อไปค่ะ เชิญเอค่ะ